กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
วันนี้มาวิ่งว่าวนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนตัวนี้ทำเองนะครับ นี่โอเคฟินคลิปแรกของเราไม่ได้ถ่ายสักทีนะครับ หลายคนถามหาแล้ว มาปะนี่ ตัวนี้ทำเองครับ ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบซมครับ มาครับเตรียมตัว ไป ไปเบิ้งได้ไปไปเบิ้งน้ำมัน ไปครับลมนรกแตก ด้วยต้องขออภัยพี่น้องนะครับที่บ่ได้ถ่ายคลิปให้ชมปานใดครับเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ ขออภัยอีหลีครับเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ชมเรื่อยๆครับ อ่าเริ่มมีเวลาว่างอยู่ครับช่วง นี้ครับปล่อยเสือกสุดเลยเพราะว่าเสือกบ่ค่อยหลายครับ เสือกเขา อ่าลดลงครับ ครับมื้อนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำครับสวัสดีครับ